มาที่เรื่องของตรุษเกาหลีกันบ้างดีกว่านะเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการที่จะพาคนรักกลับบ้านนี่เขาเลยมีการสำรวจกันว่าเอ๊ะแล้วหนุ่มๆสาวๆที่เกาหลีล่ะอยากจะพาไอดอลคนไหนกลับบ้านไปแนะนำให้แฟนๆไม่ใช่ให้ครอบครัวเนี่ยรู้จักมากที่สุดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครเนี่ยติดชาร์ตกันบ้างค่ะ อย่างที่รู้กันอยู่นะคะว่าในช่วงตรุษเกาหลีหรือว่าวันขึ้นปีใหม่ของเกาหลีนั้นเป็นช่วงเวลาที่ต้องอยู่กับคนรักนะคะ ทางสถาบัน Seoul Institute of Arts นะคะจึงทำการสำรวจนักศึกษาทั้ง 734 คนในหัวข้อที่ว่าไอดอลเกาหลีคนไหนที่อยากพากลับบ้านแนะนำให้ครอบครัวรู้จักมากที่สุดในช่วงวันตรุษเกาหลีค่ะ จากนักศึกษาชายทั้งหมด 406 คนนะคะมีคนโหวตให้ซือฮยอนมาถึง 113 คนเป็นไอดอลเกาหลีที่อยากพากลับบ้านมากที่สุดนะคะซึ่งผลที่ออกมาก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้เธอมาแรงมากแล้วก็ฮอตสุดๆค่ะ ส่วนอันดับที่ 2 นะคะก็ตกเป็นของสาวไอรีนจาก Red Velvet ค่ะด้วยคะแนนโหวต 101 คน ตามมาด้วยเยรินนะคะจาก gfriend อยู่ในอันดับที่ 3 ส่วน IU นะคะและแทยอนได้คะแนนโหวตจากหนุ่มๆตามมาที่อันดับที่ 4 และอันดับที่ 5 ค่ะ มาทางฝ่าย นักศึกษาหญิงเนี่ยก็เทใจให้กับปาร์คโบกัมค่ะตอนนี้กำลังฮอตมากในหมู่สาวๆนะคะด้วยคะแนนโหวต109 คะแนนส่วนอันดับที่ 2 เป็นของยูซึงโฮค่ะแล้วก็ทางฟากริวจุนยอนยูอาอินและเยจินกูนะคะก็ตามมาติดๆที่อันดับที่ 4 และอันดับที่ 5 ค่ะ
헤어스타일에 포인트를 주었는데요. 댄디한.
นี่แหละค่ะก็คือชาร์ตที่เราได้อยากจะนำเสนอแม้อยากจะพาใครแล้วก็จินตนาการใช่ไหมกลับบ้าน
นั่นเองนะครับขอบคุณพี่ออมด้วยใน Seoul Inside นะครับ